โอเคนะครับ ในที่สุดเราก็ มาถึง ประตูทางเข้าถ้ำพญานาคแล้วนะครับ โอ้ สุดยอดอลังการงานสร้าง จุดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะครับ วัดมณีวงศ์ นครนายกนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าเข้ามา บูชากราบไหว้ ทำบุญ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง ดูนะครับ นาคปรก โอ้โหเข้ามาถึงด้านในนี้ยิ่ง อลังการมากนะครับ โอ้โห โอ้ องค์พระประธานยิ่ง ใหญ่อลังการ ล้อมรอบไปด้วย พญานาค ดูได้ไหม ต้องมาดูด้วยตาตนเองนะครับ ถึงจะเห็นความยิ่งใหญ่อลังการ ขอบุญบารมี อวยพรส่งเสริมให้กับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการสรรสร้างขึ้นมา ได้อย่างสวยงามและอลังการ อยู่ในถ้ำนี้1 ชั่วโมง ก็อยู่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึง คลังสมบัติ ของ พญานาคราช ดูคลังสมบัติ ชื่นชมได้อย่างเดียวนะครับ ห้ามจับห้ามต้อง ห้ามแตะ ให้น้องได้กล่าว เชิญชวนมาทำบุญด้วยครับ ขอเชิญกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งครับ
มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ
โอเค สาธุ ขอให้ได้บุญบารมีเยอะๆนะครับ นี่ครับผม นี่ครับมีป้ายห้ามจับนะครับ นี่ โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการต้องมาชมด้วยตนเองนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยมาต้องมาให้ได้นะครับ ขอจบไว้ที่คำเบิกทรัพย์แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลกองทองไหลมานะครับ